นะคะได้กล่าวปราศัยพร้อมด้วยผู้ใหญ่อำนาจเพื่อกระโทกแล้วก็ผู้ช่วยถนอมสุบินรำค่ะ
เกเขาก็จะเริ่ม นี่เขากำลังจะเริ่มพูดคุยกัน
สาธุอ๋อโยม
พามาชมมุมกรอยสรม
แฟนโยมเรียน
มากระสม
เราไม่ตัว
สวัสดีแม่บอปูนทุกทุกเสียบัด
เกกำลังเริ่มครับตอนนี้
นี่หนู
บาทอะไรก็
กรอย
อากา บนเนาะบัดลอง อาศาลาลงโอดองบัดก็
นี่ลิเกแต่งตัวแล้วนะครับได้เวลาเริ่มแล้ว
ไม่รู้บาทก็อาจจะ ไม่รู้บัดแล้วก็ศาลาลงโอดองบัดก็งาน
หนังจบแล้วตอนนี้
ก่อสร้างทำไมบัดโดย อธิการประกอบพานิชโรบัด หลวงพ่อก็บัน สร้างทำไมบัดนะและเรียน ศูนย์เรียนรู้เจริญบัดอมทาตา สวนผัก ปลอดสารพิษ นะหรือ สวน ไม้พันล้านบัตรแก้จนคนสุรินทร์บัตรอันนี้ก็เกิดโครงการท่านท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์บัตรท่าน พิจิตรบุญทันบัตรอันนี้ก็ ท่านผู้ว่าก็เกษียณต่อร้อยบัตรอันนี้ก็บานผู้ว่าทำไมบัตรท่าน
อ่าวิ่งหมดเลย
ชำนาญชื่นตาบัตรโมทำไมบัตรอันนี้ก็บานสาร กาตอบัตรโดยเฉพาะงานนี้ก็ ต้องขอบคุณบัตรแม่บอกโอนคณะกรรมการ สโรกทางตำบลสวายบัตรโดยเฉพาะเราเตะเนาะเมียนทั้ง หมู่ สิบเอ็ดบัตรโซสเกหรือหมู่สิบสอง โซระเวงบัตร ในก็เมียนหมู่สิบสามบัตรคุกเมืองบัตรในก็ตีดก็เมียนหมู่สิบสี่บัตรในฐานะเจ้าภาพบัตรก็เมียนบองประโอน ตำบลข้างเคียงบัตรตำบลทุ่งมนก็เมียนทางโซตะเอยสายจาบัตรเราเตรก็บัน มาร่วมไม้ร่วมมือบัตรจุยเชนียจัดการเราเตรโดยเฉพาะแม่วางปูน เดลเมียนส่วนร่วมเกิดเจ้าภาพบอลเตรบัตรมันทาตาคณะกรรมการหรือ เจ้าภาพสอยดาวบัตรอันนี้ก็ มันจองเอ่ยชมอเตบัตรโดยเฉพาะซาลมัยบัตรวันที่เจ็ดก็เมียนนางบัตรก็เมียนเจ้าภาพ เจริญเนี้ยบัตรอันนี้ก็ต้องขอบพระคุณบัตรแม่วางปูนเดลบานโม เมียนส่วนร่วมบัตรมันทับผ้าป่าบัตรเนาะ ยังไงก็ คือทา อาสรีบัตรเทนแม่วางปูนบัตรยังไงก็เมียน แมวบางปูนบานโมยังไงก็บานโมมือลิเกบัตรอันนี้ก็คณะเทพไทยพรเทวาบัตรอันนี้ก็ทางคณะกรรมการคณะเจ้าภาพ ก็บานโยโมบัตรสมโพธินางการ ฉลองศาลาหลวงโรมันเตรบาทก็โอยแม่วังปูนบานมือบาทนะโอยเมียนความโศก โดยเฉพาะแม่บางปูนวัยรุ่นบาทอ่าแค่นี้ก็ลิเกคณะนี่บาทก็กี่ก็วัยรุ่นเคลื่อนบาทอาจจะเมียนเพลงเมียนกันตรึมอ่าเริ่มโอยแม่บางปูนบานเริ่มบานสดับบาท อ่าบ่เจินจึงเจินใดเคลียก็ซึมไปเจินต่อยเกียอ่าเราเตรก็ไม่เมียนรือเมียนราวเนาะบาทบอลเตรก็เริ่มเริ่มเมียนเต้นมือโอยเมียนความโศกเนาะบาทอ่ะ อ้าวบอลเตรก็อาจจะมีจับรางวัลโดยเฉพาะในบัตรที่มีไอ้ พระเครื่องเลี่ยมทองบัตรอ่าลูกเอาคลีดก็ก็ลูกเอาบรมรานตั้งแต่สมัยกี่เฮาวัดสังเกบัตรอ่าวัดสังเก อ่าอันนี้ก็คณะจัดทำโดย อ่า วิเซียโอนังท่านบิลลี่เนาะก็ก็หัวหน้าคณะแต่มาปรับชมเต้นกีเต้กีเด้งเอาเฮ้ยเนาะเต้เนาะ <laughs> บาทก็เอา อันนี้ก็สมขอบคุณบัตรแมวบางปูนบอลเตรเกอร์โดยเฉพาะคณะท่าน ผู้ใหญ่บ้านหรือผู้นำชุมชน ทั้งท้องที่ท้องถิ่นบัตรในกบาลมาดูแลความสงบเรียบร้อยบัตรแมวบางปูนบอลเตรโมก็บ้านหมดทิวโมมือก็ มือบอลมือ มหรสพโอ้ยแมวบางปูนมือโอ้ยมีความโศกบาทนะมือรุดมีความทุกข์ขไม่เธอบาทพฤกนี้ก็โมดาบาทของเนี่ยเนาะอ่าสกเสรพงเองบอลเตรเนาะ บาทอ่ะขมาก็ อ่าสมขอบคุณแม่บางปูนประเทศบาทก็ อ่าในฐานะเจ้าภาพก็อ่านังดูแลแม่บางปูนบอลเตรเอ้ยมือ อ่าละเก้กันดิเอ้ยมีความโศกเนาะบาทก็สม อ่าโอ้ยทางคณะกรรมการบาทหมู่จับฉลากเนาะอ่าโดยท่านอาจารย์สายรุ้งเดือดสุดๆบาทอ่ะก็สมเจิญบาทนะก็อาจจะ จับฉลากซะเนาะนี่ได้บานรางวัลทุ่มบาท อ่ะ
ขอบคุณพ่อผู้ใหญ่ประพันธ์นิธิรำค่ะ ขอเสียงปรบมือขอบคุณคณะกรรมการดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ ได้ได้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ต้องขออ